มาพี่น้องมื้อนี้พามาเลาะตลาดศรีสงครามจ้า ผลไม้ ผลไม้เยอะมาก หาแซ่หาพี่น้องก่อน อืมโอ้ยผีหน่อไม้บ่อึดบ่อยาก
ห้าสิบบาทค่ะหนู
จ้าโอ้แนวกินพี่น้องอันฮวกกบจ้ะพี่น้องกบกบเห็ด เห็ดฟาง ใช่เลย แซ่ทั้งพี่แซ่ทั้งพี่ มาเบิ่งแนวกินพี่ดำบ่อึดบ่อยากอันขี้เหล็กพี่น้องขี้เหล็ก ปลาแห้งอะแมงแมงกินูนอันนี้แมงกินูนพี่น้องยังเต้นอยู่นี่แมงกินูน ไข่มดแดงมะหอย อืมโอ้เขาเจ้าอันเขาเจ้าขายปลาโลเท่าใดปลาหั่น
โลละสามร้อยจ้ามาใหม่ๆค่ะ
โอ้โลละสามร้อยมันเป็นปลาเนื้ออ่อนไงปลาเสื่อม นี่ยังกินละแซ่เห็ดก็บ่ทันออกเนาะ บ่มีเห็ดเนาะ โอ้บ่มีแนวอันนั้นบ่มีแนวเป็นตะกินเลยของป่านี่แมงกินูนอันโอ้ยแล่นด้วยหั่นแช่แล่นแล่นอัน
เอาแล้วแม่แล่นแล่นค่ะ
แล่นแล่น นก นกเป็ดเด้อนี่เนาะโอ้จ้าจ้านี่ปลาพี่น้องปลาเพิ่นเฮ็ดไว้พุ่น
แล่นไปอ้อมได้แล่นไข่
จ้าแล่นไข่ บ่อึดแนวอยากแนวกินของป่า โอ้แซ่บบักยางนี่ค่ะบักยางเขาเจ้าบักยางมาขาย
ปลาเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
เป็นตาแซ่บ
ถุงละสี่สิบบาท
เท่าไหร่หน่อไม้เท่าไหร่
อืม ฮักพี่น้องทางผีกันหลาย ขายจังใดบักยางนี่
สาวบาทจ้า
โอ้เป็นตาอยากน้ำลายไหลจวดๆให้เนาะบัดนี้เนาะ
เอาแล้วเนี่ยค่ะ ยี่สิบยี่สิบ
แซ่ อยากกินบ่บักยางหั่น
บัว
สุก จานละยี่สิบบาทพี่น้อง
ยี่สิบห้าสิบเลย
แม่นบ่ สามจานห้าสิบเลยว่าสั่นพี่น้องเอ้ยบักยาง เอาเอามาสามจานดู เห็นกับน้ำลายแตกแล้วเด้อนี่
ได้ไหมลองดู
เห็นกับน้ำลายแตกแล้วนี่ เอาบักยางก่อนพี่น้อง
แป๊บนึงนะคะ
จ้าจ้า
ให้มาถอยสิบบาทเหรอ น้องแมวนี่นึง